เดี๋ยวจัาพเปยังไงาเลยอ๋อโมมายกัอนเส็นะม้มีเสร็น้างไหมอืมมัยุก็ม่อ่ะมัน้ไดอเชมิชิวละมัจะเข้ลงไปก้องชินี่เรนี่เนี่ยตอาเนี่ยกงเลยทอ่ามัย่มก้งเลยลหกอ่มัจะเข้าไปก้อลจะขาดไปจะขาไปจะขาวเนาะเด็กบกเชถ้ามอภีก้มาเนาะอแคบตังเลยเนาะกลับมกลับ อันนี้มาอูอนี้อย่ายกอล่ยัยอย่าบบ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 มบบบบบมบบ่บพบบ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 บ่บบอบี่บบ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 บับเบบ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 บเมบบบบ่บบบบบกบบบบบบบงบบบบบบอบบบกบบบบบม่ မမလေးလေးပစံကောတတအောင်လို့ဒီရုပ်ကွက်ဆက်လေးကလေဟိုဈေးနဲ့တတတယ်ပြန်ရင်ဟိုဘလောက်ဆွတ်ဆော့ပေါ့နော်ပစံအပြည့်ပါဘလောက်ဆွတ်ဆော့ပစံလည်းမကုန်းတော့ဘူးပေါ့နော်ဒါမျိုးကြတော့ဆော့လို့လည်းဒါအကောင်းလေတနည်းကောင်ထိုင်ဆွတ်ဆော့ပစံမကုန်းဟေးညီမလေးရေနေပါလို့ခုနလေးကမပြောတာလေ